โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ฝนตก
ควาย
ฮัลโหลป๊าป๊า
ควายอยู่ไหน
ป๊าป๊าหนูอยู่แลนส้มนะ
แลนส้มเหรอเออเดี๋ยวไปหา เออไปแลนส้มนะไอไอไอนามิ
ปกติ
ไม่มีอะไร
ไม่เคยมาแปลกๆแล้วเดียว
เออแค่นี้แหละไอ้เหี้ย
ว่าจะได้
ป๊าแปลกจุนป้าป๊าป๊าจะมาหาหนูอยู่ๆก็โทรมาแล้วก็จะมาหา
ไอ
ป๊าป๊าเจีย
น่ากลัววะหนีไหมหนีไหม หนีไหมแบบให้ตามหาหนีไหม
เอาแบบนี้เดี๋ยวเรามาปุ๊บแล้วให้พ่อทายคนไหนเป็นเดียว
ต้องถอดหมวกก่อนอย่างนั้นนะ
แล้วสีผมมาเดียว
ไม่ก็ไอ้นี่ไงใส่หน้ากากไงใส่หน้ากาก
มันปิดหน้าอยู่
ใส่หน้ากากนี้แล้วก็ถอด
เราก็โพสท่าเลยเดี๋ยวป้าเลือก
เราต้องต้องทำตัวเป็นวงกลมกันต้องวงกลมเว้ยต้องวงกลมเวลาเกลพูดอ่ะ จะได้แบบว่า
ไม่พูดเดี๋ยวไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวจะอยู่เฉย
ๆมองออกว่ะ
นี่เกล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 ลองถอดลองถอดผมก่อนถอดผม
มีมีอย่างหนึ่ง มีอย่างหนึ่ง
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะถอดใส่หน้ากากแล้ว
อาจจะเลือกมีอา
นี่ไง
เออนี่แหละเนียนมาก
ฉันไม่มีหน้ากากอ่ะฉันไม่มีหน้ากาก
ไม่มีไม่เป็นไร ใครมีใส่เร็ว
นี่ตัวอะไรเนี่ยครับ
ป้
าป้า
นี่ไง
อ๋อ
นี่เป็นไง
ป้าป้า
ลูกพี่เหรอ
ซีคนไหนเป็นหนูเอ่ย
พี่ผมทายให้ได้นะ
กูรู้อยู่แล้วไอ้เกลอ่ะ
อ่ะคนไหน
คนนี้
เอางี้พี่จะแข่งกับผม
นี่
อ่ะผมทายคนนี้ อ่ะ ใช่ป่าวะไม่ใช่
เฮ้ยแป๊บนึง แป๊บนึงนะ ขอดูก่อน
ทุกคนเอาแขนลงทุกคนเอาแขนลงทำท่าปกติยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆเอาแขนลง
นี่นี่คนหน้านี่มันให้แมวกูมานี่คนหน้าคนหน้านี่ มันให้แมวกูมามันต้องใส่แมวนี่นี่ ใช่ป่าวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เริ่มลังเล ไอ้เหี้ยเอ้ย ลำบากกูอีกต้องมานั่งทายแม่งอีกไอ้เหี้ย คนไหนวะแต่กูลังเลสามคนอ่ะ
คนไหนป้า
เนี่ยสามคนเนี่ยมีคนนี้
อ่ะใครจะได้เข้ารอบเลือกเลยค่ะใครเข้ารอบบ้างเลือกเลย
คนนี้อ่ะแล้วก็แมวเนี่ยสองนี่ขึ้นมานี่เออเนี่ยสามคนเนี้ย คนหนึ่งไม่ต้องพูดเดี๋ยวกูจำเสียงได้มันดักทิศได้ ขออนุญาตดูโง่เฮงก่อน แต่มันให้แมวกูมานะ จำจี้มะเขือ
เอ๊ะ
ปัญญาอ่อน
ฮะ
ใครพูดปัญญาอ่อนอ่ะ
มันด่ากูเหรอ
ใช่เขาด่าพี่ครับ
ใครด่า
ขวาร้ายกลางซ้ายขวาร้ายขวาร้ายซ้ายดีซ้ายคนนี้กูเลือกคนนี้ คนนี้ สภาพมันแต่งตัวเนี่ยปัญญาอ่อนเนี่ยไอ้เหี้ยถุงมือไม่เหมาะสมกับเสื้อผ้าเนี่ยน่าได้กูมา
ใส่ถุงมือเดียวกันเลยนะครับพี่
ไม่หมายถึงอ้าวไอ้เหี้ยเออคนหลังก็ถุงมือเดียวมันอ้าวเหี้ยมันต่อยไอ้เกลไม่กล้าต่อยกูซ้าย คนกลางตัดไปเลย
ต่อยผมพี่เมื่อกี้นี้
มันจะต่อยกูมันจะโดนกู คนกลางมึงตัดออกไปเลยถอยไปเลย ไม่ใช่ละมีแค่สองคนนี้ ขวาร้ายซ้ายดีกูเนี่ยยังไงยืนยันซ้าย เออซ้ายกูเลือกซ้ายเฉลยมากูเลือกเนี่ยเนี่ย
ซ้ายไหนวะ
เนี่ยเนี่ยกูชี้อยู่เนี่ย จบแค่นั้น
ไม่ใช่
อ้าวเฮีย
นี่ไงคนใส่แมวไงพี่คนใส่แมวที่ผมเลือกตอนแรกไง
อ๋อเหรอ
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่คนใส่แมว
แล้วมึงกอดกูไหมเนี่ยไอ้เฮียไม่ใช่ลูกลูกกูไม่ใช่กูยังไม่ให้ลูกกอดเลย
ใช่มิเกลไหม
ไม่ใช่ไอ้เฮียเกลมันไม่ต่อยกูหรอกไอ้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 นามิ
ต่อยผมหนูใช่มิเกลไหม
มึงจะมากอดกูทำไมเนี่ยไอ้เฮียคนไหนอะไอ้เกลมึงพูดดิคนไหนอะสรุป
นี่ไงหนู
นี่ไงผมทายถูกจากคนแรก
หนูหนูเนี่ย
นี่ไงถูกแล้วกูทายถูกครับไอ้ไอ้นามิกูครับเออนี่เสียงมันมาจากนี้ถอดเดียวถอด
ถอดไม่ได้
ใช่ไหมกูทายถูกไหมมึงพูดดิ
ทายถูก
เอ้าเหรอ
ใช่
ไม่ใช่
ป๊าม้าทายถูก
สภาพมันต้องแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่น
อ้าว
ไม่ใช่ไม่เหมือนแต่มันต้องแปลก
แหมกว่าจะถูกก็ผ่านตั้งหลายคนนะเมื่อกี้
แต่ก็จริง
ไม่มันวิเคราะห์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 เว้ย
ป้ารักลูกป้าทายถูกแล้วป้าทายถูกได้ไงก่อน
กูเลี้ยงให้เป็นควายกูจะมองควายกับคนไม่ออกหรือไงถูกไหม
มึงเป็นลิงแต่ออกกูเป็นควายได้ไงคะ
เดี๋ยว
ช่วยหน่อยเนาะ
กูเลี้ยงลูกให้เป็นควายควายกับคนแยกง่ายอยู่แล้ว
เป็นลิงค่ะใครบอกมึงเป็นคนคะ
กูเป็นคนครับไอ้เหี้ยหน้าตาจะหล่อเหลาขนาดนี้อ้าวไอ้เหี้ยเป็นไรเนี่ย
ป๊าบ้าป๊าบ้ามีเรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อล้มเหรอ
ป๊าบ้าไม่ได้มีเรื่องใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วใครไปทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ใช่ไหมป๊าบ้าคิดถึงหนูใช่ไหม
ไม่ได้คิดถึงมึงหรอกไอ้เหี้ย
ใช่ป๊าบ้าคิดถึงเดียวบอกมาเลย
แล้วมึงนอนทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยลุก
ง่วงเปล่า
เอามันไปไหนล่ะ
มันแคร์ทำมันน่าจะแคร์มั้ง
อ๋อ
ดีดี
ไอ้สายระบบแก๊งใหม่มาแล้วนะไปดูซะ
ดี
อะไรวะ
ดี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 
ไปไปถามไอ้โชกุนไป จัดระบบแล้วเออ
เรื่องอะไร
ไปถามไอ้โชกุนไปถามรายละเอียดเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วแล้วเป็นติดพิษเนี่ย
ระบบอะไรวะไม่ครบ
ฮะระบบอะไรวะอ๋อ ตอนนี้เองเมลแล้วเองก็ออกวอลแล้ว
ฮะ
มัน
สรุปกูจำได้
ระบบใหม่นิดนึง
ป๊าป๊าจำได้เอาไปเลย หนูมีของ
เท่าไหร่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 เอาเอาเอาสองสามหนึ่งหนึ่ง
ป๊าป๊ากระเป๋าอะไร
สองสามหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่ง
ป๊าป๊าไม่ต้องเอาหรอกเงินน่ะ เอาไว้นี่ดีกว่า
เอาเงิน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 ไม่เอาอย่างอื่น ไม่เอากูมีนี่แล้ว เนี่ย
ได้นัดมาให้ได้ก่อน
เอาคืนมาเนอะ
วินัยยังไม่มีเลยจะมาซ้อมซ้อมกันให้บ่อย
เนี่ย เนี่ยเนี่ยแล้วเนี่ย
ซ้อมไปก็ไม่ได้อะไรหรอกโง่เหมือนเดิม
เอาคืนมาหนึ่งสามศูนย์หด
ไอสัตว์พวกไม่พัฒนาแม่งก็อยู่ที่เดิมไอสัตว์พวกพัฒนา
ศูนย์มันหดไปเหลือเท่าไหร่
หนึ่งสามศูนย์หด
หนึ่งสามศูนย์แล้วหดไปไหนล่ะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เลขหดนะเลขหด
เลขหด
เลขหด
อะไรหด
หนึ่งสามศูนย์บ้าบ้า
อะไรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หดไปไหนอะศูนย์หดไปอะไร
ศูนย์หดนายอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสามไอสัตว์นี่ควรตีนะหนึ่งสามศูนย์หด หดไหน
เดทเดทเดท
เดทเดทเดทไหนเดทเดท
เดทไงบ้า
เดทคือใครล่ะ
พี่เกลพี่ไม่รู้เรื่องเว้ยเกลบอก
พี่เป็นพ่อลูกกันจริงไหมคะ
ไอ้เหี้ยวันหลังไอ้เหี้ยจะพูดมึงก็เอาไอ้นี่ด้วยไอ้เหี้ยบุบแปลภาษามาให้กูด้วยไอ้สัตว์ จะได้เข้าใจง่ายๆหนึ่งสามศูนย์หกเออมึงก็พูดดิพูดดีๆดิ
บ้าฟังหนู
มึงพูดดีๆดิหนึ่งสามศูนย์หก
หนึ่งสามศูนย์
หก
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 หกนะ
มึงพูดใหม่ดิชอช้าง
ชอช้าง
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 ซอเหี้ยชอ
ซอ
พูดชอชอ
ชอ
ชอซอเหี้ยชอ
โหลผมติดครับ
ชอ ชอ
กดซ่อมรถ
เฮ้ยไอ้เหี้ยซอก็ซอไอ้สัตว์ซอ
ซ่อมรถกูซ่อมรถกู
ซอช้าง
เออซอช้าง
เออหนูพูดถูกแล้ว
เออเออ